ในช่วงเวลานี้เต็มไปด้วยความกังวลนะคะ เรื่องฝนตกหนักน้ำท่วม ซึ่งเป็นผลกระทบโดยตรงจากภาวะโลกร้อนด้วย ติดตามในคิดยกกำลังสองดิฉันคุยกับดร.สมเกียรติ ตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะ ปัญหาภัยพิบัติทางธรรมชาติที่น่าจะต้องเตรียมการกันสำหรับโลกอนาคตก็คือปัญหาน้ำท่วมนะคะ ที่เห็นได้ชัดทั้งในไทยในหลายๆประเทศในเอเชียด้วยค่ะ ควรจะต้องเตรียมการรับมือกันอย่างไร คิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติ ตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะ ปีนี้ถือว่าแค่ระดับซ้อมๆยังไม่ถึงขั้นท่วมจริงเหรอคะอาจารย์
ปีนี้ก็เกิดน้ำท่วมนะครับในเมืองไทยนะครับหลายคนได้รับความเดือดร้อนกันนะครับถ้าบอกว่าซ้อมๆเนี่ยอาจจะพูดแล้วทำร้ายน้ำใจคนที่ถูกน้ำท่วมไปนะครับแต่คงต้องขอบอกว่าต่อไปอาจจะท่วมหนักกันกว่านี้อีกครับเพราะฉะนั้นปีนี้เป็นเพียงสัญญาณเตือนนะครับ
หลายๆประเทศโดยเฉพาะในเอเชียด้วยนะคะสำหรับปัญหาน้ำท่วมนะคะ
ปีนี้ประเทศไทยนะครับเจอฝนหนักนะครับเพราะฉะนั้นท่วมหลายพื้นที่มากนะครับทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดในหลายเมืองครับแต่ถ้าไปดูต่างประเทศนะครับจะพบว่าภาวะน้ำท่วมนะครับบางที่รุนแรงมากๆเลยอย่างที่พวกเราทราบกันและเป็นข่าวก็คือปากีสถานครับกระทบคน สามสิบสาม ล้านคนครับและก็เกิดเหตุจากการที่น้ำแข็งนะครับแถบภูเขานะครับละลายลงมานะครับทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำสูงขึ้นแล้วก็เกิดน้ำท่วมฉับพลันเลยครับ
สาเหตุจริงๆที่ทำให้ปัญหาน้ำท่วมรุนแรงมากขนาดนี้เป็นเพราะอะไรคะ
ตอนนี้ก็เชื่อกันนะครับว่าเกิดภาวะโลกร้อนครับและก็ทำให้เกิดความเดือดร้อนก็คือเกิดน้ำท่วมครับแต่จริงๆแล้วการเกิดโลกร้อนนะครับยังทำให้เกิดความเดือดร้อนอย่างอื่นอีกด้วยนะครับขอเรียกว่ามีสี่ยมทูตครับซึ่งน่ากลัวอย่างยิ่งเลยคือน้ำท่วมใหญ่ไฟป่าแรงแห้งแล้งจัดวิบัติคลื่นร้อนครับน้ำท่วมเราคงได้ทราบกันอยู่แล้วนะครับไฟป่าก็เกิดขึ้นนะครับแรงมากในหลายประเทศออสเตรเลียสหรัฐอเมริกาแคนาดายุโรปนะครับแห้งแล้งจัดครับเกิดขึ้นในแอฟริกาสี่ปีซ้อนแล้วถือเป็นวิกฤตการณ์ภัยแล้งครั้งใหญ่แล้วปีนี้อย่างประเทศจีนนะครับน้ำในแม่น้ำก็แห้งขอดไปเช่นเดียวกันกับในสหรัฐอเมริกาและก็หลายพื้นที่ครับและวิบัติคลื่นความร้อนครับในสหรัฐอเมริกาทุกวันนี้คนเสียชีวิตจากคลื่นความร้อนนะครับมากกว่าเสียชีวิตจากพายุเฮอริเคนแล้วและคลื่นความร้อนนะครับจะส่งผลกระทบต่อโลกมากขึ้นตามอุณหภูมิของโลกที่สูงขึ้นเรื่อยๆด้วยครับ
แล้วที่อาจารย์บอกว่าปีนี้ท่วมหลอกต่อไปจะท่วมจริงกำลังจะเกิดอะไรขึ้นคะ
การที่เกิดน้ำท่วมนะครับและก็เกิดความแห้งแล้งนะครับมันเกิดขึ้นจากปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับที่รู้จักกันดีและมันเป็นวัฏจักรที่เรียกว่าเอลนินโย หรือว่าลานินญานะครับซึ่งทำให้ดินฟ้าอากาศแปรปรวนนะครับในกรณีของประเทศไทยและประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับปีนี้เราเป็นปีลานินญานะครับฝนจึงตกหนักขึ้นมากๆนะครับดังภาพที่แสดงอยู่นี้ก็คือส่วนสีฟ้าซึ่งเกิดขึ้นกับหลายประเทศนะครับในแถบเส้นศูนย์สูตรและในปีเดียวกันก็เป็นปีของเอลนินโยนะครับในหลายพื้นที่ในกรณีของไทยนะครับปีนี้ลานินญาฝนตกหนักขึ้นแต่ปีใดที่เป็นวัฏจักรของเอลนินโยนะครับจะแห้งแล้งกันมากครับอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ก่อนแล้วแต่เมื่อเกิดโลกร้อนนะครับเอลนินโยและลานินญานะครับจะมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นส่วนนี้เป็นส่วนที่กำลังศึกษากันอยู่นะครับว่าโลกร้อนทำให้เกิดเอลนินโยและลานินญานะครับมีแบบแผนเปลี่ยนไปอย่างไรแต่เชื่อกันว่าทำให้ทั้งสองอย่างนี้รุนแรงขึ้น
เห็นได้ชัดก็คือปากีสถานนะคะปัญหาน้ำท่วมรุนแรงหนักมากแล้วก็เป็นตัวสะท้อนว่ายิ่งโลกร้อนน้ำท่วมก็จะยิ่งรุนแรงมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
การที่โลกร้อนขึ้นนะครับน้ำท่วมรุนแรงขึ้นในบางพื้นที่นะครับเกิดขึ้นจากสามเหตุผลครับเหตุผลแรกก็คือพอน้ำทะเลนะครับร้อนขึ้นก็จะขยายตัวครับเพราะฉะนั้นระดับน้ำทะเลก็จะสูงขึ้นใครอยู่ใกล้ชายฝั่งก็จะถูกน้ำท่วมครับหรือทำให้น้ำแข็งละลายทั้งน้ำแข็งแถวขั้วโลกนะครับทำให้น้ำแข็งที่ภูเขานะครับอย่างเช่นแถบเทือกเขาหิมาลัยละลายมานะครับแล้วทำให้เกิดน้ำท่วมอย่างกรณีปากีสถานครับทั้งหมดทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำระดับน้ำในทะเลสูงขึ้นครับและอีกประการหนึ่งครับถ้าเกิดโลกร้อนขึ้นอากาศจะอุ้มน้ำได้มากขึ้นทำให้เมื่อฝนตกฝนจะตกหนักขึ้นครับเพราะฉะนั้นนะครับเมืองที่อยู่ริมแม่น้ำหรืออยู่ริมชายฝั่งทะเลนะครับรวมทั้งประเทศไทยและประชากรส่วนใหญ่ของโลกเพราะว่าเรานิยมตั้งหลักปักฐานกันริมแม่น้ำหรือใกล้ชายฝั่งทะเลครับเพราะฉะนั้นส่วนนี้จะถูกกระทบอย่างยิ่งคนส่วนใหญ่ในโลกนะครับจะถูกกระทบจากภาวะโลกร้อนที่ทำให้น้ำท่วมยิ่งรุนแรงขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ครับ
ที่เคยคาดการณ์กันไว้ว่ามาลดีฟนี่อาจจะต้องจมน้ำใกล้ความจริงเข้าไปขนาดไหนคะ
มาลดีฟนะครับเป็นเกาะที่เป็นเหมือนสวรรค์เลยนะครับสวยงามมากผมเคยไปเที่ยวเมื่อเกือบยี่สิบปีที่แล้วนะครับสาเหตุที่มันสวยมากนะครับเพราะมันมีหมู่เกาะจำนวนมากครับซึ่งเกิดขึ้นจากชายหาดปะการังนะครับแต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหมู่เกาะของมาลดีฟนี่นะครับสูงกว่าระดับน้ำทะเลต่ำกว่าเมตรหนึ่งหากน้ำทะเลมีระดับสูงขึ้นนะครับส่วนหนึ่งของมาลดีฟและอาจจะเป็นส่วนใหญ่ด้วยจะค่อยๆจมหายไปครับในมาลดีฟเองก็มีความพยายามปรับตัวนะครับสร้างเกาะเทียมที่มีความสูงมากขึ้นมาและกระตุ้นให้ประชาชนนะครับเห็นความสำคัญของปัญหาโลกร้อนมากยิ่งขึ้นเมื่อสิบกว่าปีก่อนครับคณะรัฐมนตรีของมาลดีฟนะครับเคยไปประชุม คณะรัฐมนตรีใต้น้ำกันเพื่อชี้ให้เห็นว่าหากไม่ทำอะไรนะครับประเทศของเราก็จะจมน้ำแล้วก็เป็นการส่งสัญญาณเตือนประเทศต่างๆในโลกให้รับมือกับภาวะโลกร้อนให้ดีด้วยนะครับ
แล้วในระยะยาวจะต้องเตรียมตัวกันอย่างไรคะ เพราะว่าดูแล้วมีแต่แนวโน้มว่าปัญหาจะรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นนะคะ ทั้งเรื่องโลกร้อนเรื่องน้ำท่วมนะคะ
โลกร้อนมากขึ้นแน่นอนนะครับถ้าเราไม่ทำอะไรอย่างเร่งด่วนครับที่สำคัญก็คือต้องลดการปล่อยคาร์บอนและก็ก๊าซเรือนกระจกให้โลกร้อนขึ้นแต่ร้อนขึ้นแบบช้าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อย่างไรก็ตามครับโลกก็คงจะร้อนขึ้นนะครับถ้าดูแนวโน้มที่เป็นอยู่ปัจจุบันเพราะฉะนั้นน้ำท่วมฝนแล้งไฟป่านะครับคลื่นความร้อนมาแน่มนุษย์เราคงต้องปรับตัวปรับใจเตรียมตัวเตรียมใจอยู่แบบใหม่ในโลกร้อนนะครับอาจจะต้องมีการ ย้ายถิ่นฐานกันนะครับและถ้าเกิดน้ำท่วมใหญ่นะครับเกิดภัยแล้งมากๆนะครับแน่นอนว่าความเป็นอยู่อย่างทุกวันนี้อยู่ไม่ได้ลำพังปรับตัวไม่พอต้องอพยพย้ายถิ่นด้วยนะครับมีหนังสือใหม่ที่น่าสนใจเพิ่งออกมานะครับกล่าวไว้ว่าศตวรรษนี้จะเป็นศตวรรษแห่งการอพยพครั้งใหญ่ถ้าอุณหภูมิโลกนะครับในปี สองพันหนึ่งร้อย นะครับสูงขึ้นกว่าก่อนการปฏิวัติอุตสาหกรรมประมาณสักสี่องศาจะมีประชากรโลกเป็นพันล้านคนครับที่จะอยู่ในที่ที่เราอยู่ทุกวันนี้อยู่ไม่ได้แล้วต้องอพยพไปซึ่งน่าจะรวมถึงกรณีประเทศไทยด้วยครับเพราะฉะนั้นนี่คือภัยเร่งด่วนที่มนุษย์ของเรานะครับจะต้องเตรียมการปีนี้เป็นสัญญาณเตือนครับต่อไปจะรุนแรงกว่านี้ครับ
เป็นบททดสอบถึงการปรับตัวเผชิญกับความท้าทายของมนุษย์นะคะ อันนี้เกี่ยวข้องกับภัยธรรมชาติที่กำลังเกิดขึ้นก็คือน้ำท่วมและปัญหาโลกร้อนค่ะ ซึ่งต้องช่วยกันอย่างเร่งด่วน วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ